สมการที่มีตัวไม่ทราบค่า สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ว่าจะไปเก็บน้ำผึ้งมาเพิ่มในคลังสักหน่อย เพราะเริ่มร่อยหรอแล้ว น้องๆไปเก็บน้ำผึ้งด้วยกันนะครับ เอ๊ะ นั่นกระดาษอะไรปลิวมา มีสมการเยอะแยะเลย น้องๆช่วยพี่คิดทีนะครับ 58 คูณด้วย 3 เท่ากับ 174 สมการในข้อนี้เป็นจริง เพราะ 58 คูณ 3 เท่ากับ 174 ซึ่งเท่ากับ 174 ทางฝั่งขวา 45 ลบด้วย 10 เท่ากับ 55 สมการในข้อนี้เป็นเท็จ เพราะ 45 ลบด้วย 10 เท่ากับ 35 ซึ่งไม่เท่ากับ 55 ทางฝั่งขวา 483 ลบด้วย 346 เท่ากับ 174 A หารด้วย 8 เท่ากับ 12 เอ๊ะ ทำไมมีตัวอักษรด้วยล่ะเนี่ย ข้อนี้ก็ด้วย 90 ลบด้วย b เท่ากับ 42 มีตัวอักษรแบบนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย ว่าเป็นสมการที่เป็นจริง หรือเป็นสมการที่เป็นเท็จ
ใจเย็นๆสิเพื่อน สมการที่นายบ่นถึงเมื่อกี้ เป็นสมการที่ยังไม่สามารถบอกได้ว่า เป็นจริงหรือเท็จ เนื่องจากยังไม่ทราบค่าของตัวอักษร A ตัวอักษร B สมการที่มีการใช้ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์อื่นแทนจำนวน เรียกตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อื่นที่ใช้แทนจำนวนในสมการว่า ตัวไม่ทราบค่า หรือตัวแปร และเรียกสมการชนิดนี้ว่า สมการที่มีตัวไม่ทราบค่า หรือสมการที่มีตัวแปร
แล้วสมการที่ไม่สามารถบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ เพราะยังไม่ทราบค่าของตัวแปรแบบนี้มีเยอะไหม
มีเยอะแยะเลย เช่น 12 คูณ m เท่ากับ 156 สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม ลบด้วย 24 เท่ากับ 96 สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม บวก 58 เท่ากับ 194
คนเก่งลองทายสิครับว่าจากสมการทั้ง3ตัวอย่างที่มดยกตัวอย่างให้หมีฟังนั้น ตัวแปรไม่ทราบค่าของแต่ละสมการคืออะไร เริ่มจาก 12 คูณ m เท่ากับ 156 คำตอบก็คือ m ครับ สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมลบด้วย 24 เท่ากับ 96 มีตัวแปรไม่ทราบค่าคืออะไรนะ ใช่แล้วครับ สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนั่นเอง แล้วสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมบวก 58 เท่ากับ 194 สมการนี้มีตัวแปรไม่ทราบค่าคืออะไรนะ คนเก่งช่วยบอกที ถูกต้องครับ สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง
นายรู้ไหม สมการที่มีการใช้ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อื่นแทนจำนวน มีชื่อเรียกด้วยนะ
จริงเหรอ เรียกว่าอะไรล่ะ
สมการที่มีการใช้ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อื่นแทนจำนวนแบบนี้ เรียกว่า สมการที่มีตัวไม่ทราบค่า หรือสมการที่มีตัวแปร ทีนี้นายพอจะเข้าใจหรือยังล่ะ
เราพอเข้าใจแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้น นายลองทำกิจกรรมต่อไปนี้ดูนะ ว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า น้องๆก็ช่วยพี่หมีคิดด้วยนะคะ คราวนี้ นายลองบอกเราทีซิว่าการแยกว่าสมการไหนเป็นจริง สมการไหนเป็นเท็จ สมการไหนเป็นสมการที่มีตัวแปร มีวิธีอย่างไร
สมการที่เป็นจริงก็คือสมการที่จำนวนทางซ้ายและขวาของเครื่องหมายเท่ากับเท่ากัน เช่น 531 บวก 267 เท่ากับ 700 บวก 98 สมการที่เป็นเท็จคือสมการที่จำนวนทางซ้ายและขวาของจำนวนเท่ากับไม่เท่ากัน เช่น 350 คูณ 3 เท่ากับ 50 คูณ 20 และสมการที่มีตัวแปรคือสมการที่ใช้ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อื่นแทนจำนวน และเรียกตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อื่นที่ใช้แทนจำนวนในสมการว่าตัวไม่ทราบค่า หรือตัวแปร เช่น a บวก 7 เท่ากับ 12 ขอบใจมากนะเพื่อนที่ช่วยอธิบายสมการที่มีตัวไม่ทราบค่า หรือสมการที่มีตัวแปรให้เราฟัง เอาอย่างนี้ เรากำลังจะไปหาน้ำผึ้งพอดี ไว้ได้น้ำผึ้งมาแล้วเราจะแบ่งให้นะ
ขอบใจมาก แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเรากำลังจะไปหาน้ำผึ้งเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาน้ำผึ้งกันเถอะ ไปก่อนนะครับน้องๆ บ๊ายบาย